เพิ่นก็เลยเพิ่มมาอีกเป็นแดนเซอร์เป็น แม็กเป็นอาร์ต เป็นแม็กเป็นอาร์ต เป็นน้องยูริ เป็น ยังก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เป็นหกคนไหมวะบอสบิ๊ก ก้องเจนนี่ อาร์ต แม็ก ยูริ เบอร์มิงแฮมเบอร์มิงแฮมถูกแล้ว หกคนหกคนตามจริงไปหกคนแต่ว่า มันไปบ่ได้เพราะว่า หนึ่งอายุน้องบ่ฮอด บ่ท่าเขาไปแล้ว ลอนดอนเบอร์มิงแฮมเบอร์มิงแฮมมันเพียงขออภัยหลายว่าถือเบอร์มิงแฮม รับงานไปเมืองนอกให้น้องนั้นน้องนี่ไปอ๋อรับงานไปเมืองนอกนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า บางทีบอสก็อยากเลือกอยากจิ้มไปอยู่แต่ว่า มันไม่ได้ตามที่บอสเลือกไงเพราะว่าเพิ่นเลือกมาเพิ่นสั่งมาจากเมืองนอกเพิ่นออเดอร์มาเพิ่นออเดอร์อัน ผู้นี้ ผู้นี้ เพิ่นออเดอร์ ผู้นี้ข่อยก็บ่สามารถ สิเอาผู้นั้นผู้นี้ไปตามใจข่อยได้เด้เป็นเจ้าของค่ายก็จริงอยู่แต่ว่า สุดท้ายแล้วเจ้าภาพเพิ่นเลือกไปเอง เพื่อพี่แรกก็บ่สามารถบังคับไปได้หรอกพี่น้องเพิ่นอยากได้ไผกับเพิ่นมักผู้นั้นเพิ่นก็สิ เรียกร้องตาม เขาเรียกว่าอะไร ตามผู้จัดงานแล้วก็ตามกระแสทางประเทศนั้นๆว่าเขาเลือกใครแต่อังกฤษนะเขามีให้เสริมไปเขาเลือกน้องยูริไปเพิ่มแต่ว่าอายุริบ่ฮอด20 ปีโอ้ยเนาะ เบิดเสียด ยูริก็ได้บ่ได้ไป ยูริบ่ได้ไปเพราะว่า ยูริอายุบ่ฮอด หมู่ข่อยก็มักเฮ็ดแนวถูกต้องซะด้วยสิ ถ้าอายุไม่ถึงหมู่ข่อยบ่อยากเฮ็ด ถ้าอะไรที่มันอายุแบบว่า <coughs> ไม่ถึงหรือจำกัดอายุอย่างสิ ผมคนหนึ่งเลยที่ ก็ไม่เห็นด้วยในการลักลอบ ไปเห็นไหมน้อง เพราะว่าไปฮอดแล้วไปถือจับถือนั่นถือนี่มามันที่ยาก อายุก็บ่ฮอดอันนั้นก็บ่ถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งเสียงานสองเสียเวลาเสีย โอกาส อยู่เมืองไทยยูริก็บ่ได้ว่าบ่มีงานเด้อยูริเดือนหนึ่งรายได้มัน ห่วย บ่แม่นหลายก็ข่อยติ ยูริมันอายุหลายกว่าข่อยบันที เอ้ยอายุหลายได้หลายกว่าข่อยบันที นางรับรีวิว นั่นนี่นู่นนะนางมี FC นะแบรนด์ต่างๆอุ้มชูนางนะนางมีถือนางไม่ไปเมืองนอกอ่ะ นั่นแหละไปอังกฤษรอบนี้นะครับเดือนมิถุนายน ปีนี้นี่วันเกิดเจ้าของนี่ก็บ่ได้จะบ่ได้อยู่พร้อมวันเกิดผม12มิถุนา เป็นวันเดินทาง เป็นวันเดินทาง เคยไปทำเอกสารที่อำเภออนุญาตให้ลูกไปต่างประเทศแบบนี้ได้ไหมคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้จ้า คืออนุญาตให้ไปต่างประเทศไปได้ ไปเที่ยวได้ ไปเลื่อนไปเซิร์นได้ก็คือจังปั้นไปเวียดนามน้ำข่อยเด็กก็ไปได้ผู้ปกครองเส้นในไปนั่นคือไปเที่ยว ไปเที่ยวกับไปร้องเพลงมันคนละแบบบัดนี้ ไปร้องเพลงนี่สิเจอสถานที่มันแบบว่า บางทีเราไปสถานที่มันแบบว่าเด็กอายุต่ำกว่า20เข้าไม่ได้18เข้าไม่ได้ ยูริมันวันหว่า18ปีซ้ำ ยูรินี่ไม่ถึงอายุ18เด้ ยูริไม่ถึง18ปีเด้พี่น้อง ยูริอายุแค่ บ่18ไปบ่ได้ เสียดายอยู่แต่ว่ากับ ตอนนี้ศิลปินที่ได้ไปอังกฤษนะครับที่ได้ไปอังกฤษ อันนี้เลยนะครับ ตอนแรกจะมีน้องยูริด้วยเนาะ ตอนแรกจะมีบักหลายูรีนั่น ตอนนี้จะมีแค่นี้นะครับ จะเหลือแค่นี้ ที่ได้ไปนะครับ จะมีอาร์ตแม็ก อาร์ตแม็กก็สมน้ำสมเนื้ออยู่ อันนี้ก็เขาก็สาย entertain นี่ สาวเจนนี่ ซีโฟนี่ สาวเจนนี่ซีโฟนี่ก็เป็น เจ้าแม่ entertain อยู่ปกติก็เป็นเจ้าพ่อเดาอยู่นี่ เจ้าพ่อเดาอาจจะลองเขาป้าเขาดงในน้องเทือกระได อันนี้เขาก็ขายความสดใส อันนี้เขาขายความสดใส ขายความห้าคนนี่นะ คนนี้เขาขายความห้าเขาไม่ได้ขายความรอ <laughs> คนนี้เขาขายความห้าเห็นบ่นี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 ่ ขายความห้าตลกโปกห้า ขายตลกโปกห้า เห็นบ่นี่ เอาความถูกต้องพี่น้องเอาความถูกต้องไว้ก่อน เงินก็อยากได้อยู่อยากให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เงินอยู่ เงินก็อยากได้อยู่แต่ว่า ยานตำรวจจับไหม อยากเขาสาบทรง ยานเขาศัตรูมันแห่งหลายคนสร้างมันแห่งหลาย พยายามจิตเลียนน่ะนะเห็นอยากเห็นมันถือโลด ทำอะไรให้มันถูกต้องไปโลด เลี่ยมตา ชอปเปอร์คือบ่ได้ไปพะนะ อันเอาเบอร์โทรไปถามเพิ่นว่าจ้าเพิ่นคือบ่เอาชอปเปอร์ เอาเบอร์โทรมาจ้า ข่อยก็บ่รู้คือกัน ให้ไปว่าจังไหนนะข่อยอยากไปเบิดไข่ยั่วนะ ก็อยากไปเบิดไข่เนี่ยข่อยจะไปขึ้นเครื่องบินได้พี่น้อง สิไปขึ้นเครื่องแล้วจะไปขึ้นเครื่องบินแล้ว ฝากพี่น้องซื้อตั๋วเด้อมานี่มานั่งขายตั๋วก่อน นั่งขายตั๋วเองก่อนเพราะว่า FC กำลังจะซื้อตั๋ววันนี้ ขออนุญาตนั่งขายตั๋วเองวันนี้นะครับ EP 44 รับเชิญศิลปินรับเชิญคุณตั๊กแตนชลดาปาด รอบนี้ตั๊กแตนมาเองพี่น้อง รอบนี้ตั๊กแตนมาเองจ้าบอกเลย แล้วค่อยบอกซื้อว่า บอกซื้อว่ากว่าเจ้าตั๊กแตนชลดามาได้ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย พี่น้องสวสีขออนุญาตเรื่องการร้องเพลงสวสีไปหาคิวล่อมาสวสีติดต่อทั้ง ต้นสังกัดเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์เพลง เพิ่นกับเมตตาเข้ามาแต่ว่ากับบ่แม่นซุหม่องนะครับก็ไม่ใช่ทุกที่นะครับ ซึ่ง เพิ่นก็สิมาลองได้เฉพาะเวทีโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็สิได้มาลองอยู่หม่องที่โตเกียวมิวสิกหม่องเดียว คือหม่องอื่นอ่ะอาจจะบ่รู้ได้ว่าโตเกียวมิวสิกที่พี่ตั๊กแตนมานี่ร้องเพลง แบบ ได้ทุกเพลง ได้ทุกเพลงนะครับ ต้องขอบคุณ ทางบริษัทแกรมมี่โกลด์ด้วยนะครับที่ ให้พี่ตั๊กแตนมาร้องเพลงเครื่องเวทีโตเกียวมิวสิก วันที่8 เมษายนนี้นะครับ รอลิขสิทธิ์เพลงอ๋อของเราร้อง พี่แตนมานี่คือ ร้องได้หมดทุกเพลงนะครับวันเฉพาะวันที่8 เมษายนนี้ นะครับพี่น้อง รอบนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ชื่อเรื่องว่า I Will Survive หรือว่า ภาษาไทยคือกูยังไม่ตาย รอบนี้จะเป็นรุ่นแรกนะพี่น้องจะเป็นเรื่อง18บวกสิเป็นเกี่ยวกับ ความแบบ เอาสังคมมาเอาความจริงมาเล่นหมายถึงว่าเป็น เสียดสีสังคมนะครับแล้วก็อิงมาจากความจริงนะครับเรื่องนี้ผมกับเป็นคนคิดว่าอยากเห็นเรื่องนี้ขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันจะเป็นเรื่องไลฟ์สด น้ำจ้า ไลฟ์เป็นชั่วโมงเบิ้งแชทบอเปิดแชทหมอไว้นั่น
อยู่ไส
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ไข่
น้ำเปิดใส่หม้อใครเปิดไป
หมออหย่าง
เปิดเบิ้งเสียที่ล่ะ
ฉันไม่ได้เปิดหมออหย่างไปฉันไม่กินอหย่างในปากแล้วมึงหูอยู่
บ่อน้ำหลังบ้านไม่ค่อยเปิดน้ำใส่หม้อไว้อยู่กอกน่ะมันเปิดไหลทิม
ฉันไม่รู้เตะ
ต้องเปิดวงกล้องแล้วผู้ใดเปิดไว้
ฉันไม่รู้เหรอในบ้านหลังนี้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ
ที่ไปเซนี่
เดี๋ยวกินข้าว
ไทยเบิ้งเดี๋ยวนะเบิ้งไงนั่นน่ะผู้ใดเปิดสนองเบิ้งไงเนี่ย รอบนี้คือเป็นรอบที่แบบว่า
สิไปใส่นี่
จะไปกรุงเทพ
ป้าสวยบ่นี่ บอกเลยจะใส่ของปลอมมันก็สิด่าหัวอีก
ทำถึงที่สุดไม่ คือจะบอกเลยว่า รอบนี้เป็นรอบที่ควรติดตามเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่ ครูบิกกี้เขียนบทออกมานี่ ตามใจสั่งของพระเจ้าฟินแลนด์คือต้องการเขียนบทประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ครูบิกกี้ขอแน่เดบอมา1 2 3 4ดูแล้วเข้าใจดูแล้วทุกเพศทุกวัยดูได้แต่ดูแล้วก็ต้องเอาปิดไฟหยังเขาไล่สนจ้า
รู้อยู่เขาจะปิดไฟหน้าบ้านเธอก็เปิดไฟหน้าบ้านไว้ก็ปิด
นั่นล่ะ มันคือเป็นมือแบบเก่าบัดฟังนี่
ฉันปิดไฟหน้าบ้านอย่างเดียวจ้า
เปิดไฟเลยนะนี่เปิดตรงนี้ไหม ไม่นี่ตอนนี้เปิดตรงไหนนี่สีดวงนี่ไหม เออได้แล้วได้แล้ว ก็เลยบ้านนางขายเลยพี่หน่อยเดี๋ยวจะส่งลิงก์เองนะครับใครซื้อต่อนี้ส่งลิงก์เอง สปอนเซอร์กับเขาหลายๆพี่น้องสปอนเซอร์ค่ายก็ได้ ความปังสปอนเซอร์น้ำปลาร้าสปอนเซอร์น้ำปลาร้าจะเข้านะครับ ขออนุญาตส่งลิงก์เองนะครับใครซื้อตัววันนี้บอสบิ๊กส่งลิงก์ให้เองนะครับพี่น้องซ้ำซ่าไปคืนตัวไปคืนเครื่องบินจังโมงมุนี่4 โมง ขออนุญาต ส่งลิงก์ให้ลูกค้า FC ที่เคารพหลัก EP ที่ 44 นะครับ บอสบิ๊กส่งลิงก์เองดีกว่า มา ผู้ใดซื้อตั๋วบอสบิ๊กส่งลิงก์เองครับขายเองบัดนี้มา ขายตั๋วเองจ้ามาจ้า ขายตั๋วเองจ้ามาจ้าป้าแตกสดๆบัดนี้ แตกสดๆเป็นเรื่องราวให้ spoil บอให้ spoil บอ พ่อนี่เป็นเรื่องนี้พ่อนี่สิเป็นจุดๆลูกกับบ่หัวพ่อเป็น ลูกกับเป็นคือพ่อลูกพ่อกับลูกนี่ ตบตีกันเอง ญาติแฟนคนเดียวกันนี่แหละเรื่องนี้มันจะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วเรื่องเนี่ย คู่เขียนว่าเนี่ยข่อยสร้างไปคือยังสร้างไปซ้ำนี่คู่บีกีเขียนออกมา แล้วยูรี่มีบทจูบ ยูรี่บทจูบแล้วจูบใครอันนี้ใครบ่รู้จริงว่าจูบใครแต่ว่า แต่บทข่อยสั่งบทที่ข่อยอ่านข่าวเด้อที่เพิ่นเขียนบทมาเด้อ พ่อนี่ มีลูก แล้วลูก นี่ก็เป็นแต่น้อยพอละลูกเป็นส่งออกกระเทยแต่น้อย พ่อเนี่ยบ่ให้เป็น พ่อบ่ให้ลูกเป็น พ่อเป็นเองพ่อกับเป็นเองนั่นสิพี่น้องพ่อน่ะเป็นเองลูกกับลูกลูกก็ไม่รู้พ่อเป็นพ่อก็ไม่รู้ลูกเป็น แล้วเกิดปัญหาวุ่นวายกันในเรื่องราวนี้อุ้ย วุ่นวายดีดีพี่น้องผมขออนุญาตขายตัวเองวันนี้นะครับขออนุญาตนั่งไลฟ์สดขายตัวเองวันนี้ เผลอบ่ได้จอบไลฟ์สดอีกแล้วปะนะ พ่อไปหาสองเต้าไหมคะอยากเห็น ผมกำลังหาคิวไปรับเดือนนี้สองเต้านาริตะโตเกียวจะได้มาตกขอนแก่นนะครับเดี๋ยวจะบอกคิวนะครับ เราจะพูดทีละเรื่องเนาะ นั่นแหละ ขออนุญาตขายตัวเอง นะครับขออนุญาตขายตัวเองนะครับ FC เขาจะลืมซื้อตัว รอบนี้นะครับ รอบนี้ เรื่องเล่าคือ ทุกคนเปลี่ยนบทบาทมาเลยยูริก็ต้องจูบปากผู้ชายรอบเนี้ย นักแสดงเนาะการที่จะเป็นนักร้องดารานี่มัน การที่จะเป็นนักร้องดารามันต้อง ทำได้หมดทุกบทบาท บทจูบยูริก็ต้องจูบได้บทจูบจูบยูริก็ต้อง กล่องกับสิ้นจังมันก็จูบกันดูและล่ะมันก็เลยจูบได้ไงแต่ว่ายูริจูบกับ ใครในเรื่องมันหลายคนอยู่นะ มันเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามแล้วผมเอาจากหนังฝรั่งมาเป็น reference แบบดูแล้วเป็นแบบสากลมากขึ้นวัยรุ่นดูได้ผู้เฒ่ากระเบิงดี วัยรุ่นดูได้ผู้เฒ่าเบิงดี ยูริจูบแบบจูบพี่แม็กพะนะ โอ้ยข่อยละเมื่อยน้ำอีหลี ข่อยละเมื่อยน้ำอีหลีพี่น้อง ข่อยละเมื่อยรุ่นน้ำแล้ว แต่ว่าเรื่องนี้คือ พ่อกับลูก มีอะไรบางอย่างกันที่ไม่ลงรอยกัน แตกแสลกขาดกันเรื่องนี้ พ่อกับลูกขากัน เนี่ยอาจจะญาติผู้ชายคนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้ก็บ่รู้พี่น้องแต่รู้แต่ว่าพ่อก็เป็นลูกก็เป็นต่างคนต่างบ่ฮู้ มาฮู้กันยามใดบุ เล่นกันเองบ่หรือว่ามักผู้ชายคนเดียวกันบ่หรือมักผู้หญิงคนเดียวกันบ่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลากหลายทางเพศนะครับเป็นเรื่องราวหลากหลายทางเพศ เป็นเรื่องราวหลากหลายทางเพศ โอ้โอ้โอ้ พี่ว่าแฟนจะขายตัวให้เอง ซื้อแล้วนะครับส่งลิงก์ให้ไหนบอส ตอนนี้ใครแจ้งสลิปแจ้งอันสลิปมาแล้วผมจะส่งลิงก์ให้เลยนะครับ ใครแจ้งสลิปมาบอสบิ๊กจะส่งลิงก์ให้เลยตอนนี้นะครับราคา129 บาท EP ที่44ขออนุญาตส่งลิงก์ให้เอง ตอนนี้ผู้ใดซื้อมากจะได้ส่งลิงก์จากแอดบอสบิ๊กนะครับ
เอ้า
แอดมินบอสบิ๊กส่งลิงก์ให้นะครับ
คือได้ส่งเองลูกน้องก็ตื่นบ่
ซื้อแล้วส่งสลิปมาเลยจ้าใช่ครับวันนี้บอบบี้ส่งลิงก์ให้เองเลยพิเศษพิเศษพิเศษ นั่งขายเองกับมือนี่พี่น้อง ซื้อแล้วอย่าลืมซื้อพิมพ์มาแล้วอย่าลืมส่งสลิปมานะอย่าไม่ได้นะ สิ่งที่รอบข้างทำไม สิ่งที่รอบข้างทำให้แผนอาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผน ทุกอย่างเป็นไปตาม ชีวิตจิตใจความจริงแหละพี่น้อง บางอย่างมันก็อาจจะพูดไม่ได้ บางอย่างมันก็บอกอะไรหรอกพี่น้อง นะครับผมแต่พี่น้องส่งลิงก์มาเลยตอนอู้หูยายแบมแบม ยายแบมแบมอุ้ยส่งลิงก์กันรัวๆไปซื้อเมื่อนี้บอบบี้ เปลี่ยนพี่แรมส่งลิงก์เอง ส่งลิงก์เองกับมือนะครับพี่น้องบัตรราคา รอบนี้คุ้มนะเพราะอะไรตะกะแตนโซดานี่ ปกติไปกลุ่มปิดอะไรได้พี่น้องไปลองเพียงสุ่มสี่สุ่มหาอะไรเด้อันนี้ ซื้อเราก็ซื้อลิขสิทธิ์ของทางค่ายอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ทางแกรมมี่โกลด์เพื่อนก็ เมตตาให้ ได้เราเอาเพลงมาร้องในวันที่8นี้แต่ว่าก็หลายเพลงอยู่นะครับเพลงในตำนานของพี่ตะกแตน นี้เลยนะครับผมส่งลิงก์ให้เลยนะครับคุณอัชราส่งลิงก์ให้ก่อนนะครับ ขออนุญาตส่งลิงก์ให้นะครับโอ้โอ้โอ้ปิดเสียงในตาคุณแม่เอ้ย